รู้สึกดีค่ะ
ดีครับ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีครับ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น เก่งขึ้น ความจำที่ดีขึ้น
เรียนดีขึ้น เกรดดีขึ้นค่ะ นั่งสมาธิครับ สมาธิค่ะ สมาธิ
นั่งสมาธิค่ะ
สมาธิ สมาธิ
นั่งสมาธิ
สมาธิ สมาธิ
นั่งสมาธิ
สมาธิ
สมาธิค่ะ
นั่งสมาธิค่ะ
นั่งสมาธิครับ สมาธิค่ะ
นั่งสมาธิค่ะ
สมาธิ
สมาธิ
สมาธิ นั่งสมาธิ
ผลโอเน็ตของเราได้ลำดับที่ 65 หลังจากที่เราฝึก นักเรียนและเข้าโครงการนี้ ผลสอบโอเน็ตของเราก็ได้ลำดับที่ 12 ซึ่งเกิดจากกระบวนการที่ว่าเราฝึกนักเรียนบ่อยๆ แล้วนักเรียนมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เราประสบความสำเร็จในการเรียนทางวิชาการด้วย และคุณธรรมก็ไปควบคู่กันนะคะ
ก่อนที่เราจะสอนเนี่ย เราก็ให้เด็กนั่งสมาธิแล้วทุกชั่วโมงเด็กก็จะนั่ง เมื่อเด็ก สมาธิมาปัญญาก็เกิด เราไม่ได้หมดเสียเวลาตรงนี้นะ เพราะเราใช้เสริมเข้าไปในชั่วโมงเรียน
เราต้องให้เด็กเขานั่งสมาธิก่อนครับ พอจิตใจเขาใสเขาเริ่มนิ่งปุ๊บเนี่ย การที่เราจะเอาอะไรใส่ให้เขาเนี่ยเอาความรู้หรือเอาอะไรให้เขาต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มง่ายขึ้นครับ
พอเรามาทำสมาธิก่อนเรียนเขาก็จะนิ่งเขาก็จะจดจ่ออยู่ที่เราอะไรเงี้ยก็เป็นนวัตกรรมที่ดีได้ผลด้วยค่ะ
ถ้าเด็กไม่เริ่มต้นที่ความดี ไม่เริ่มต้นของการมีสมาธิ ไม่เริ่มต้นที่ จิตของตัวเองที่ มุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะเรียนจบเลยทุกเรื่อง
มีประโยชน์ไหมครับนั่งสมาธิ
มี ให้บุญจิตใจ
ให้
มีประสิทธิภาพตามหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา
เวลาจะเข้าเรียนในแต่ละวิชาแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนก็คือมาทบทวนบทเรียนเก่าๆก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาสอนแล้วก่อนที่เวลาจะเรียนเราก็ต้องมีการแบบนั่งสมาธิตรงนี้ถือว่าช่วยในการเรียนได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
แต่ก่อนหนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิแต่ทีนี้เขามีการให้นั่งสมาธิก่อน ที่เราจะเรียนไม่ว่าจะเป็นคาบเช้า คาบแรกของภาคเช้าหรือคาบแรกของภาคบ่ายค่ะหนูรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสติมีสมาธิ ที่จะจดจ่อกับวิชาที่เราเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
แต่ก่อนผมขี้อายมากครับไม่เคยพูดต่อหน้าใครเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ผมพูดได้ฉะฉานเพราะว่าการนั่งสมาธิทำให้ผมมีสติและสมาธิมากขึ้นและทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรคิดอะไรและพูดอะไรอยู่ครับ